สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็กลับมาพบกับคุณ KRU_KWANG อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เรื่องหลักธรรมศาสนาพุทธค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สังคหวัตถุสี่ หมายถึงหลักธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจของผู้อื่น ผูกไมตรี เอื้อเฟื้อ เกื้อกูล หรือเป็นหลักการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน มีอยู่สี่ประการได้แก่ หนึ่ง ทาน สอง ปิยวาจา สาม อัตถจริยา สี่ สมานตาค่ะ ทาน หมายถึงการให้ การเสียสละ หรือการเอื้อเฟื้อแบ่งปันของของตนเพื่อประโยชน์แก่บุคคลอื่น ปิยวาจา หมายถึงการพูดจาด้วยถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวาน พูดด้วยความจริงใจ ไม่พูดหยาบคายก้าวร้าว พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์เหมาะสำหรับกาลเทศะ สาม อัตถจริยา หมายถึงการสงเคราะห์ทุกชนิดหรือการปฏิบัติในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น สี่ สมานตา หมายถึงการเป็นผู้มีความสม่ำเสมอ หรือมีความประพฤติเสมอต้นเสมอปลาย ฆราวาสธรรมสี่ หมายถึง ฆราวาสธรรม แปลว่า ผู้อยู่ครองเรือน ธรรม แปลว่า ข้อควรปฏิบัติ ฆราวาสธรรมสี่ จึงเป็นหลักธรรมผู้ครองเรือนทุกคน ควรยึดถือปฏิบัติ เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ประกอบไปด้วยสี่ประการดังนี้ หนึ่ง สัจจะ คือความจริงใจ ดำรงมั่นอยู่ในสัจจะ ซื่อตรง ซื่อสัตย์ พูดจริง ทำจริง เชื่อถือได้ สอง ทมะ คือความฝึกตน ปรับปรุงตน บังคับ ควบคุมตนเอง ได้รู้จักปรับตัว และแก้ไขปรับปรุงตน ให้มีความเจริญก้าวหน้าอยู่สม่ำเสมอ ขันติ คือความอดทน อดทนต่อความหนาว ความร้อน ความหิว กระหาย ทนตรากตรำ อดทนต่อการทำงาน จาคะ หมายถึง ความเสียสละ เอื้อเฟื้อเกื้อกูล ช่วยเหลือบำเพ็ญประโยชน์ สละความโกรธ ความเห็นแก่ตัว มีความใจกว้างร่วมงานกับผู้อื่นได้ อัตตถะสาม หมายถึง ประโยชน์ที่มุ่งหมายมีสามประการดังนี้ หนึ่ง อัตตถะ หมายถึง ประโยชน์ต่อตนเอง สอง ปรัตถะ หมายถึง ประโยชน์ต่อผู้อื่น สาม อุภยตถะ หมายถึง ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่าย ความกตัญญูต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม จะมีด้วยกันทั้งหมดสามประการคือ หนึ่ง เชื่อฟังคำสั่งสอนต่อผู้ใหญ่ สอง ช่วยกันดูแลชุมชนให้สวยงาม สาม ช่วยเหลืองานในชุมชนตามที่เราจะช่วยเหลือได้ มงคลสามสิบแปด คือ ข้อปฏิบัติที่ทำให้เกิดความสุขความเจริญแก่ตนเองและครอบครัว มีด้วยกันดังนี้ หนึ่ง การทำตัวดีคือการปฏิบัติตนเป็นคนดี เช่น การตั้งใจเรียน สอง การว่านอนสอนง่าย คือ การเคารพ เชื่อฟังพ่อแม่ ผู้ใหญ่ และยอมรับเอาคำสั่งสอนเอาไปปฏิบัติ สาม รับใช้พ่อแม่ คือการช่วยเหลืองานบ้านพ่อแม่ ช่วยเหลืองานผู้ใหญ่ นั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ กับหลักธรรมคำสั่งสอนที่ครูได้เอามาสอนในวันนี้ หวังว่านักเรียนนะคะ คงจะเข้าใจและนำหลักธรรมไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ